ผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน ทางกาย ทางวาจา ทางใจ เป็นผู้มีจิตใจสูง เมื่อตอนจะตายก็ย่อมมีจิตที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง จิตออกจากร่างก็ลอยขึ้นสูงไปสู่สวรรค์ ไปเป็นพรหม เทพ เทวดา ตามกำลังบุญบารมีธรรมที่ได้ทำไว้ ตรงกันข้ามกับผู้ที่ก่อการเบียดเบียนทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน ทางกาย ทางวาจา ทางใจ เป็นผู้ที่มีจิตใจต่ำ ก็จะสะสมความอัดแน่นของความหนักของวิบากกรรมไว้ ก่อนจะตาย เรื่องราวต่างๆนานา ก็จะย้อนให้เห็นทำให้จิตใจเศร้าหมอง พอจิตใจออกจากร่าง อารมณ์ของความเศร้าหมองอัดแน่นหนักไปด้วยวิบากกรรม ก็จะตกลงต่ำจมสู่ความมืดมิด ยิ่งสะสมกำลังของบาปมาหนักมากเท่าไหร่ ก็จะจมดิ่งลงไปลึกลงไปมากเท่านั้น ผู้มีปัญญาจึงเห็นโทษภัยในวัฏจักรสงสาร จึงสร้างแต่ความดีบำเพ็ญทานศีลภาวนา สะสมบารมีธรรมของตน ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะพ้นจากกองทุกข์ คือพระนิพพาน ทำแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว ชีวิตจะพบแต่ความสุขความเจริญ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สร้างกรรมดีส่งผลดี สร้างกรรมชั่ว ส่งผลร้าย